ครับในช่วงนี้นะครับเราก็จะได้มารับทราบว่า อาการปวด ของเรานะครับเราก็สามารถที่จะบรรเทาด้วยด้วยได้จากแคปซิก้าเจนจาก สกัดมาจากพริกนะครับซึ่ง ท่านผู้รู้วันนี้เภสัชกรหญิง นีรนุชทรัพย์ทวีท่านจะมาเล่าให้เราฟังนะครับว่า แคปซิก้าเจนจากพริกเนี่ยสามารถจะบรรเทาอาการปวด ได้อย่างไรนะครับสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นที่จะไปถึงแคปซิก้าเจนจากพริกต้องถามว่า อาการปวดนะครับเราสามารถ จะแบ่งออกเป็นกี่รูปแบบครับ
ค่ะ จริงๆแบ่งออกได้เป็นหลายรูปแบบค่ะอาจารย์คะ
ครับ
เอ่อ แบ่งออกเป็นทั้งแบบปวดเฉียบพลัน
ครับ
ปวดเรื้อรังนะคะปวดทางปลายประสาทนะคะแล้วก็มีปวดทางจิตด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยแบ่งออกได้เป็นหลายประเภทนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าอยากจะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือ
ครับ
ปวดแบบเฉียบพลันนะคะกับปวดแบบเรื้อรังค่ะ
ครับ เรื้อรังกับเฉียบพลันนะครับก็
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบ <coughs> แบบ เฉียบพลันก็หมายความว่าอยู่ๆเฉยๆก็ปวดขึ้นมาเฉยๆใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ปวดแบบเฉียบพลันเนี่ย เอ่อ เราก็ปวดแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ
ครับ
แต่ปวดเรื้อรังอาจจะต้องใช้เวลานานสักนิดนึงนะคะก็คือเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายอย่างนี้แหละค่ะ
อืม ครับ ครับ อาการปวดอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฉียบพลันหรือเรื้อรังเนี่ยเวลาปวดขึ้นมาแล้วมันจะอยู่นานไหม
ค่ะ อืม ปวดเฉียบพลันเนี่ยเป็นแล้วก็สักสัปดาห์สองสัปดาห์ก็จะหายนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มีการซ้ำอาการเดิม ไม่ได้ไป ออกกำลังกายซ้ำ ไม่ได้ไปยกของหนักซ้ำ ไม่ได้ไปทำอะไรผิดท่าซ้ำนะคะตรงนี้เนี่ยอาจจะหายไปได้เอง
ครับ ครับ
นะคะอาจจะใช้ยาทายากินหรือว่าอยู่นิ่งๆนอนเฉยๆพักสักสองชั่วโมงหลังจากที่ทำกิจกรรมแล้ว
ครับ ครับ
นะคะ จะหายไปได้เอง แต่ถ้าหากว่าปวดเรื้อรังเนี่ยมันจะเป็นเป็นหายหายค่ะอาจารย์ เป็นเป็นหายหาย
อ่า
เป็นเป็นหายหายอยู่อย่างเงี้ยสักประมาณ หก สัปดาห์ขึ้นไปนะคะหก
ครับ
สัปดาห์ขึ้นไปแล้วเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ยเขาจะเรียกว่า เป็นอาการปวดแบบเรื้อรังแล้วค่ะ
เรื้อรังหมายว่าเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายก็เอ่อ
ค่ะ ค่ะ
ได้แล้วมาต้องถามว่าสาเหตุที่คำว่าปวดเนี่ยนะ เอ่อมันมาจากสาเหตุจากอะไรครับ
ค่ะ ความปวดเนี่ยมันเกิดจากสัญญาณ สัญญาณของร่างกายค่ะอาจารย์ทีนี้เนี่ยร่างกายเนี่ยมันบอกว่าเราเนี่ยมีความผิดปกติเกิดขึ้นแล้ว
ครับ อืม
นั่นหมายความว่าร่างกายของเราเนี่ยทำงานเป็นปกติดีที่เหมือนกับเป็นการตอบสนองนะคะว่า
อืม ครับ
เอ๊ะ เราไปทำยกของผิดมา เราไปออกกำลังกายมา
ครับ
ค่ะ เราเอ่อไป ทำอะไรผิดท่ามานะคะ เรามีอาการข้อเสื่อมแล้วนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดมีอาการปวด หรือว่าเราต้องทำอะไรอยู่ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนั่งหลังคด นั่งทำงานในออฟฟิศ แล้วก็นั่งหดตัวขดตัวงอหลังอยู่อย่างนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ย ร่างกายมันจะบอกเราค่ะว่าเนี่ยคุณทำให้ร่างกายผิดปกติละความปวดก็จะเกิดขึ้นมาค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยความปวดเนี่ยเขาบอกว่าความปวดที่เป็นปวดแบบเฉียบพลันเนี่ยเป็นความปวดที่มีประโยชน์
อ่ะไม่มีประโยชน์ไปนะครับ
มีประโยชน์ เนื่องจากว่ามันบอกค่ะว่าร่างกายของเรานะคะ ยังมีการส่งสัญญาณประสาทมาบอกเราอย่างปกตินะคะ แต่ว่าปวดแบบเรื้อรังเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเป็นแล้วไม่หาย เป็นอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรนะคะ ตรงนี้ แล้วปวดเรื้อรังเนี่ยจะเป็นการปวดแบบทรมาน แล้วก็ปวดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเรารู้สึกว่ามันไม่หายสักที
เอาละครับ
ค่ะ
ต้องต้องขยายความให้นะว่า
ค่ะ
เฉียบพลันเนี่ยสัญญาณที่มันออกมามีประโยชน์เนี่ยแสดงว่าแสดงว่าอะไร
ค่ะ ก็แสดงว่าการส่งสัญญาณประสาทนะคะ
ครับ
จากสมมุติว่าเราถูกตีนะคะ
อืม
สัญญาณการถูกตีตรงนี้เนี่ย มันจะส่งไปที่สมองแล้วแปลผลว่าเราถูกตีกับความปวดเช่นกันนะคะ พอมีอาการปวดอยู่บริเวณนี้นะคะ ร่างกายก็จะส่งสัญญาณมาบอกที่สมองว่าตรงนี้เนี่ยมันมีอาการปวดแล้วนะคะการส่งสัญญาณตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการทำงานของเส้นประสาทแล้วก็การแปลสัญญาณที่เป็นปกตินะคะ
ครับ อ่า
อ่าแต่ถ้าหากว่าความปวดแบบเรื้อรังนะคะ มันปวดอยู่เรื่อยๆ ปวดแบบทรมานอย่างเช่นคนเป็นโรคข้อเสื่อม
อืม ครับ
คนเป็นโรคข้อเสื่อมเนี่ยก็จะปวดอยู่เรื่อยๆ ปวดบ่อยๆ ปวดอยู่ซ้ำๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยร่างกายก็จะส่งสัญญาณมาบอกเหมือนกันว่าปวดนะคะ เขาเรียกว่าเป็นความปวดแบบส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ว่าเฮ้ยตรงนี้มีความผิดปกติละเพราะว่ามันเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืม ยกตัวอย่างว่าเดินเดินไปปุ๊บเนี่ยไปเจอรังแตนเขา
อ่า
แตนมันก็ต่อยปั๊บนะเนี่ย
ค่ะ
มันก็ปวดทันที
อ่า
อย่างนี้ที่ถือว่าเฉียบพลัน
อันนี้เรียกว่าเฉียบพลันค่ะอาจารย์
เฉียบพลัน
ค่ะ
ครับเอาละนะทีนี้ไอ้ปวดที่ที่เรื้อรังที่ว่าไอ้ปวดข้อปวดอะไรต่ออะไรกล้ามเนื้อนะครับ
ปวดข้ออ่าอ่าเป็นโรคกระดูกเสื่อมนะคะปวดข้อข้อเสื่อม
ครับ
หรือว่าปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังนะคะ
ครับ
หรือว่าเป็นเส้นประสาทที่เรียกว่าปลายประสาทอักเสบนะคะตรงนี้เนี่ยการปวดปลายประสาทอักเสบตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าปวดอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ปวดซ้ำๆนะคะร่างกายก็ไม่รู้แหละว่า
ครับยกตัวอย่างยกตัวอย่างว่าเอ่อเราอายุมาก
อืม
แล้วตื่นกันเช้าเราจะเราจะได้ยินเสียงโอ้ย
อ่า
เช้าตื่นมาโอ้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้แสดงว่าแต่ละเช้าเนี่ยต้องตื่นมามันจะปวดแล้วก็ร้องโอ้ยอย่างเงี้ยแสดงว่าเรื้อรังใช่ไหม
ค่ะ เรื้อรังแล้วค่ะ เรื้อรังแล้วค่ะอาจารย์
เอ่อและอายุค่ะอายุสมมติว่าเป็นเด็กแล้วก็คนกลางคนแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยนะ
ค่ะ
อาการปวดเนี่ยมันมันจะเกิดขึ้นทุกวัยไหม
เกิดขึ้นได้ทุกวัยค่ะ แต่ว่าสาเหตุของอาการปวดจะไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างคนที่อายุมากนะคะ ตั้งผู้หญิงตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไป
ครับ
นะคะ ห้าสิบหกสิบ ปีนะคะ จะมีโอกาสที่จะเป็นโรคข้อเสื่อมได้มากกว่าผู้ชาย
ครับ
นะคะ แต่ถ้าหาก หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยจะมีโอกาสเป็นโรคข้อเสื่อม ปวดโรคข้อเสื่อมได้นะคะเท่าๆกัน
ครับ
พอๆกัน เนื่องจากว่าการเสื่อมสลายของกระดูกตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นพอๆกันค่ะ
ครับก็เอ่อแสดงว่าที่คุณนีรนุชพูดตรงเนี้ยนะเอ่อการปวดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากภายในและภายนอกด้วยไหม
ค่ะ มีหลายปัจจัยค่ะอาจารย์
ครับ
มีทั้งปัจจัยภายในร่างกายเองที่เป็นความเสื่อมของร่างกาย
ครับ
แล้วก็ปัจจัยกระตุ้นภายนอก สภาวะแวดล้อม สถานที่ทำงาน ร่างกายของเราเองที่มีความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด ตรงนี้ก็เป็นสาเหตุได้เช่นกันค่ะ
ครับ ครับแสดงว่าทั้งภายในและภายนอกนะครับมาแล้วแต่กำเนิดก็แสดงว่าทุกวัยนะ
ค่ะ ค่ะทุกวัย
ตั้งแต่แต่เกิดขึ้นมากระทั่งตายแล้วเรียกว่าปวดได้กระทั่งนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ทีนี้เอ่อปวดอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับเอ่อเราจะรู้ว่าเฉียบพลันหรือเรื้อรังเนี่ยอวัยวะส่วนไหนในร่างกายที่พบว่าปวดมากที่สุดและปวดบ่อย
อย่างปวดเฉียบพลันเนี่ย ปวดได้ทั้งร่างกาย หัวจดเท้านะคะ
ๆครับ
พบอาการปวดได้นะคะ ถ้าหากว่าเรามีการไปทำอะไรผิดท่ายกของกระทบกระแทกต่างๆ ไปออกกำลังกายไปเตะฟุตบอลไปเล่นกีฬา หรือเล่นโยคะผิดท่า
ครับ
อย่างนี้เกิดขึ้นได้
เอาละแสดง
การทำงานบ้านนะคะ ยกของหิ้วกระป๋อง ผิดท่าไป
ครับ
ก็เกิดขึ้นได้ ตรงนี้เป็นได้แต่หัวจดเท้าค่ะ
หัวจดเท้านะ
แต่อาการที่เป็นปวดเรื้อรังค่ะอาจารย์ ส่วนมากแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะพบมากที่สุดตรงข้อเข่านะคะ ที่มากที่สุดค่ะ
อืม
แต่จริงๆอ่ะก็คือเป็นได้ทั้งตัวเหมือนกันตามข้อของเราทุกข้อ
ครับสรุปแล้วข้อเอ่อส่วนใหญ่จะเกิดที่ข้อเพราะข้อเราใช้อยู่ตลอดเวลานะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ข้อที่เข่าข้อมือ
อืม
เอ่อเอวเอ่อกระดูกสันหลังผู้สูงอายุนะ
ค่ะ
หรือว่าคนโดยมากคนงานซึ่งแกไปแบกของแบกอะไรต่างๆทำงานพวกเนี้ยโดยมากเราจะเห็นคนงานมักจะบ่นว่าโอ้ยวันนี้ผมไม่ค่อยไหวแล้วผมปวดนะ
อ่า
แสดงว่าแกคงจะไปยกหินยกกระสอบทรายอะไรนะ
ถ้ายกจะไม่เหมือนกันนะคะอาจารย์ในแต่ละอาชีพ
ฉะนั้น อ่า อืมฉะนั้นแสดงว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยมันปวดอยู่ก็เพราะว่าเราใช้งานเขามากเกินไป
ใช่ค่ะ
นะครับเอาละครับได้ได้ข้อข้อมูลตรงนี้แหละทีนี้เอาเมื่อเกิดปวดแล้วเรารู้สาเหตุรู้วัยรู้สาเหตุกันทั้งหมดที่อาการปวดเนี่ยเราจะมีวิธีวิธีแก้ไขอย่างไรครับ
ค่ะ อาการปวดต่างๆเหล่านี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยที่ ส่วนใหญ่ที่คนปฏิบัติกันนะคะเขาบอกว่าช่วงแรกเลยแนะนำค่ะว่าถ้าหากว่าไปทำอะไรมาแล้วมีอาการปวดอย่างออกกำลังกายหนักๆมาเขาให้พัก
ครับ ครับ อืม
พักร่างกายสักประมาณสองชั่วโมงค่ะจะดีขึ้นนะคะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นปวดเฉียบพลันเอ้ยปวดขออภัยปวดเรื้อรังนะคะตรงนี้เนี่ยก็คือต้องรับประทานยาแล้วล่ะค่ะการรับประทานยาจริงๆแล้วเนี่ยช่วยแค่ช่วงที่ปวดมากๆแต่ถ้าหากว่าหายแล้วก็ให้หยุดยาเพราะว่าการรับประทานยาเป็นเวลานานๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงตามมานะคะอย่างเช่นอาการระคายเคืองกระเพาะอาจจะเป็นโรคกระเพาะตามมาได้นะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นยาทาค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ยาทาเนี่ยก็จะมีอยู่หลายประเภทเลยนะคะมีตั้งแต่
อ่าครับ
ยาหม่องนะคะหรือว่ายาทาที่เป็นตัวไดโคลฟีแนกเจลไพร็อกซิแคมเจลนะคะหรือเอ่อเป็นพวกเมทิลซาลิไซเลตต่างๆนะคะรวมถึงเจลพริกนะคะตัวแคปไซซินเจลนะคะตรงนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของอาการปวดต่างๆได้นะคะแต่ว่ายาในแต่ละอย่างเนี่ยจะ
ครับ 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 อืมเจ็บเลยครับ ครับครับ
มีการ ออกฤทธิ์ช่วยเหลือได้
ครับครับ
ไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อสมผมสนใจ เจนเขาจากพริกอะนะ
อ่าฮะ
เอ่อทีนี้ไอ้พริกที่ เอ่อคุณนีรนุชว่าเนี่ยที่ว่ามันสามารถที่เป็นเจนมาใช้ได้เนี่ย เอ่อเราใช้ส่วนไหนของพริกครับ
พริกตรงนี้เนี่ย
ครับ
สารสกัดแคปไซซินค่ะอาจารย์
ครับ
เป็นการสกัดมาจากรกพริกนะคะ
โอ้โรคพริกนะฮะอ่า
ใช่ รกพริกเนี่ยถ้าอย่างแคปซิก้าเจลเนี่ยสกัดมาจากพริกพันยอดสนเข็มแปดสิบนะคะ
โอ้เป็นเป็นต้องเป็นพันธุ์นะ
ต้องเป็นพันค่ะอาจารย์
ครับพันพันธุ์ชื่อชื่อว่า
ค่ะ ชื่อ Capsicum annuum อันนี้เป็นพันยอดสนเข็มแปดสิบ
เอ่อ
เป็นพันธุ์พริกที่เป็นสิทธิบัตรของแคปซิก้าเจล
โอ้
ค่ะเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าพริกพันธุ์นี้เนี่ยให้สารสำคัญที่สม่ำเสมอค่ะแล้วก็ทดสอบได้ทางห้องทดลอง
อืม อ๋อนี่ถ้าไม่ คุณนีรนุชไม่บอกกับผมมันผมก็นึกว่าไอ้ไอ้พริกนี่มันนะเอามาแกงพริกเอามากินได้ทุกทุกอย่างเนี่ย มันผลิตได้เอ่อ ได้ทั้งหมดแต่ความจริงผมว่าได้แต่ว่าปริมาณแคปเอ่อแคปไซซินมันจะมากน้อยใช่ไหม
ค่ะ ไม่เท่ากันค่ะอาจารย์ในแต่ละพริกแต่ละเม็ดแต่ละพันธุ์เนี่ย
ไม่เท่ากัน ครับ
สารสกัดแคปไซซินไม่เท่ากันเวลาที่เรารับประทานพริกค่ะอาจารย์
อืมครับ
ในแต่ละเม็ดเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกว่ามันเผ็ดไม่เท่ากันถูกไหมคะ
อ่าครับ
ค่ะนั่นก็คือเป็นสาเหตุว่าทำไมต้องใช้พริกพันธุ์นี้เนื่องจากว่าพริกพันธุ์นี้เนี่ยให้สารสำคัญที่เท่ากัน
ครับ ขอถามหน่อยเป็นความรู้นะ
ค่ะ
ความจริงเขาบอกว่าไอ้พริกมันจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดมันไม่ใช่ตัวที่ เม็ดพริกไอ้ที่ไอ้ตัวตัวพริกอะ
อือฮึ
แต่มันอยู่ที่รกพริกจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
อ้าวนะครับเราดังนั้นเวลาเราจะตำน้ำพริกนะฮะไม่ให้เผ็ดเราก็เอารกพริกออกใช่ไหม
ค่ะ เอาลกพริกออกก็จะเหลือแต่ในส่วนของเปลือกมัน
เปลือกมันก็มันก็ไม่เผ็ด
เปลือกมันก็ก็ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
แล้วก็แล้วแล้วเราจะไปเอาออกมันทำไมใช่ไหมเราต้องทำให้มันเผ็ดใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
พันธุ์นี้พันธุ์นี้ที่ว่าเนี่ยนะเอ่อเป็นพันธุ์ที่เอ่อ ผลิตเป็นเป็นพริกขี้หนูหรือเป็นพริกยักษ์หรือเป็นพริกชี้ฟ้าดูดูมันใหญ่ไหมเม็ดใหญ่ไหม
เป็นพริกที่เรียกว่าเป็นพริกพันธุ์ใหญ่กลางๆ
อ่า
เผ็ดกลางๆ
อ่า
นะคะ
เรียกว่ายอดสนนะ
อ่ายอดสนเข็มแปดสิบ
อ่ายอดสน
ค่ะเผ็ดกลางๆค่ะตรงนี้
อ่า
พริกที่เผ็ดที่สุดเนี่ยจะเป็นพริกกะเหรี่ยง
อืม
อืม
พริกกะเหรี่ยงผมรู้จัก
ค่ะ
รู้จักเพราะอะไรไหมเดินทางเข้าไปในป่านะ
อืม
แล้วก็มันจะขึ้นตามต้นไม้
ค่ะ
เพราะว่าเจ้านกมันคงไปกินพริกมาแล้วมันไปถ่ายมูลมาไงมันก็
อ่าฮะ อ๋อ
อยู่โคนต้นไม้นะแต่เดินทางเข้าไปในป่าเวลาจะหาพริกเนี่ยนะให้ดูโคนต้นไม้เถอะ
ค่ะ อ
เจอื ก็ไอ้เจ้านกมันไปเกาะเกาะแล้วมันก็ถ่ายมูลปุ๊บแล้วลงมา
ม ค่ะ ค่ะ
พริกกะเหรี่ยงอันอันนี้อันนี้ผมเคยเคยเคยไปพบ
อืม ค่ะ
แล้วก็เวลาเดินทางเข้าป่าเนี่ยอยากจะหาพริกวันนี้เอามาปลูกเพราะว่ามันทนแล้ง
อ่าฮะ อ๋อมันทนแล้ง
เออทนแล้งดีมากเลยเพราะอยู่ในป่าในแล้งๆแบบนี้นะอากาศร้อนๆแบบนี้ไอ้พริกนี่ไม่ตายมันอาจจะเป็นเพราะหนึ่งมันอยู่บังร่มหรือเปล่านะหรือเป็นอาจจะเพราะว่าไอ้รากพืชต้นใหญ่ๆเนี่ยมันดูดน้ำจากดินมาแล้วพริกมันอยู่ใกล้ๆมันอาจจะมีส่วนผสมได้ประโยชน์นะอันนี้ยังไม่ได้มีการศึกษาแต่ผมรู้จักไอ้ตัวนี้ดี
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อ่า
เผ็ดมาก
ค่ะ
นะมันมันไม่ไม่ไม่ตกหรอกนะครับแล้วก็เอามาตำน้ำพริก
ค่ะ เอามาตำน้ำพริกอร่อยค่ะในพริกพันธุ์นี้
นะครับ ตำน้ำพริกครับเอาละครับตอนนี้เรารู้นะ
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่พันธุ์ทั่วๆไปแต่ที่พันธุ์ตรงนี้ผมเข้าใจว่ามันคงมียาแคปไซซินที่สูง
ใช่ค่ะ
เมื่อผลิตเป็นการค้าแล้วมันเราก็จะได้สารนี้มากกว่าเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ นะครับไอ้ไอ้ความเผ็ดกับแคปไซซินมันสัมพันธ์กันไหม
ความเผ็ดกับแคปไซซินสัมพันธ์กันไหม
อืม
สารสกัดแคปไซซินกับความเผ็ดบางทีอาจจะไม่ได้สัมพันธ์กันมาก
อืม
แต่ว่าสารสกัดแคปไซซินที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการลดอาการปวดได้
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ตรงนี้เนี่ยไอตัวแคปไซซินเองนะคะมันจะไปออกฤทธิ์นะคะในเรื่องของการลดสาร substance P ที่มันเป็นการส่งสัญญาณความปวดให้กับร่างกาย
ครับ
พอใช้ไปสักปะเอ่อสักระยะหนึ่งนะคะสักสองสัปดาห์ขึ้นไปนะคะใช้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
ก็จะทำให้อาการปวดลดลงเนื่องจากว่าเส้นประสาทตัว C fiber นะคะที่ส่งสัญญาณความปวดจากผิวของเราเนี่ยมันจะหดตัวลงอาจารย์ลองนึกถึงฝ้าเพดานค่ะ
ครับ อืมพระเพดาน
ไฟฝ้าเพดานเรามีไฟใช่ไหมคะ
ไม่มีไฟไฟครับ
การที่เราจะเปิดไฟเนี่ยมันต้องมีมีมีเส้นอะไรนะสายไฟฟ้า
สายไฟฟ้า
ค่ะถ้าหากว่าสายไฟฟ้านั้นมันหดตัวไม่ถึงมาถูกตัดไป
ครับ
ไม่ถึงกับตัวดวงไฟถามว่ากระแสไฟฟ้าจะส่งมาได้ไหมคะ
ไม่มาไม่มาไม่มาอ่า
อ่าแน่นอนค่ะเหมือนกันค่ะคล้ายๆกัน
เราเราเรียกว่าสายไอ้สายไฟมันขาดนะ
ใช่
มองเห็นภาพละ
ค่ะ
สายไฟที่ไปถึงดวงไฟเนี่ยข้างในมันจะมีเส้นลวดเล็กๆๆนะฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่
ถ้ามันเส้นใดเส้นหนึ่งขาดไอ้ไฟบางทีมันก็ดิบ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 หรือไฟไม่สว่างอะนะ
ค่ะ ใช่
ฉะนั้นฉะนั้นผมก็เข้าใจที่คุณนิรนุชพูดกันหมายว่าประสาทเนี่ยถ้ามันขาดหรือมันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็แสดงอาการที่ดูดวงไฟ
ค่ะ ก็คือความปวดมันก็จะไม่ถูกส่ง
นะครับ
ความปวดไม่ถูกส่ง ถามว่าเมื่อความปวดไม่ถูกส่งสัญญาณอาจารย์จะปวดไหมคะ
ครับ อ่าไม่ไม่ส่งสัญญาณมันไม่มีประสาทรับมันก็ไม่ปวด
อ่า
อ่าพอไม่ปวดมันก็ไม่รู้ว่าอ่ามีปัญหาหรือไม่แต่อาจจะมีปัญหาก็หมายความว่าร่างกายเราอาจจะผิดปกตินะเพราะมัน
ไม่ผิดปกติค่ะอาจารย์
ล่ะ เพราะมันมันไม่แสดงออกมาให้มา
การส่งสัญญาณ การตัดสัญญาณความปวดเนี่ย แคปซิก้าเนี่ยเองเนี่ย
อ๋อ
จะไปตัดสัญญาณความปวดต่างๆ อย่างเช่นอาการปวดเรื้อรัง
อ๋อ เราไม่ต้องการให้ปวดนี่เออไอตัวนี้จะไปตัดสัญญาณ
เราไม่ต้องการให้ปวด ใช
เหมือน่กับไฟฟ้าหมายความว่าเราไม่ต้องการใช้ไฟ
อ่า
ฉะนั้นไอตัวนี้มันก็ต้องตัดสายไฟ
ใช่ค่ะ
อ่าอืมแต่ว่าคนละอย่างนะไอ้ไฟฟ้ามันมีประโยชน์แต่ว่าไอ้ปวดมันไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
<laughs> ปวดมันไม่มีประโยชน์ค่ะแต่ว่าการทำงานของเส้นประสาทจะคล้ายๆกันจะได้วาดภาพอ่า
อ่าครับ ครับ ทีนี้ ครับเอาแล้วได้ได้ข้อมูลแล้วนะว่าจาก
ค่ะ
แคปไซซินจากพริกนะจากพริกแล้วพริกกับพันยอดสนเข็มอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วถามนั่นในฐานะเป็นเภสัชกรเอาพริกมาเนี่ยเอารกมาตรงนี้มาขบวนการสกัดเนี่ยมีวิธีสกัดโดยทางเคมีใช่ไหม
มีค่ะ เขาสกัดมาเนี่ยในแคปซิก้าเองนะคะ
ครับ
การสกัดเนี่ยจะกัดสกัดมาเป็น capsicum tincture นะคะ แล้วก็เอาในส่วนของ
อืม
capsicum tincture เนี่ยมาใช้
ครับ
ค่ะ
อ๋อมันสกัดออกเป็นรูปน้ำน้ำก่อน
ใช่
อ่าหลังจากนั้นก็เริ่มมาทำเจลใช่ครับครับ
ใช่ค่ะเอา capsicum tincture เนี่ยมาทำเป็นในรูปแบบของเจลนะคะ
ครับ
ตัวแคปไซซินเองเนี่ยในต่างประเทศ สารสกัดแคปไซซินเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นแคปไซซินสังเคราะห์นะคะอันนี้อยู่ในยุโรปอเมริกาที่เขาใช้กันในต่างประเทศนะคะ
ครับ อืม โอ้สังเคราะห์ ครับ
แต่สำหรับบ้านเราค่ะจะเป็น natural capsaicin นะคะซึ่งได้แคปไซซินทั้งที่เป็นตัวสารสกัดแคปไซซินที่เป็น
ครับ
major และ minor นะคะซึ่งอันที่เป็นสารสังเคราะห์เนี่ยจะได้แค่
ครับ
major capsaicin เท่านั้น
ครับ
ค่ะ
ไอ้พวก minor ที่ว่าจะหมายความถึงอะไร
ก็จะเป็นสารอื่นๆที่ก่อให้เกิดประโยชน์เป็นการรักษานะคะตรงนี้
ครับครับ
ค่ะ
นะครับก็แสดงว่าพริกที่เรากินกันทุกวันเนี่ยนะมันก็มีประโยชน์ถามนิดหนึ่งสมมุติว่าเราไม่ได้สกัดเป็นเอาแคปไซซินออกมาบังเอิญเราก็กินพริกกันทุกวันเนี่ยนะ
ค่ะ
ไอ้พริกทุกวันนี้สมมติเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะมีส่วนอะไรไหมที่จะไปมีผลกับร่างกายเราเช่นแก้ปวดท้องแก้ปวดข้อแก้ ปวดอะไรภายในได้ไหมเอ่ย
พริกช่วยในเรื่องของการเผาผลาญพลังงาน
อืม
ได้ แต่ว่าพริกเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้มันไปเผาผลาญพลังงานได้ขนาดนั้นต้องกินเยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์
อืม
ก่อนจะได้ไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยเราคงจะแสบท้องกันก่อนค่ะไม่ได้แสบท้องธรรมดาค่ะอาจารย์ค่ะเวลาถ่ายออกมาก็คงจะแสบ
อืม มาเราเรารู้เรารู้ฮะ
ด้วย <laughs> นะคะ
คือหมายความว่าที่มันไปช่วยเผาผลาญเนี่ยมันก็คงจะเป็นพวกเอนไซม์นะเอนไซม์แล้วก็ไปช่วยเผาผลาญ
ใช่ค่ะ
เอ่อ เรียกว่า
เผาผลาญพลังงานพวกแคลอรี่ต่างๆ
พลังงาน มันก็ดีสินะ
ค่ะอาจารย์
หมายความว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานกินน้ำตาลมากกินพวกแป้งมาก ไอ้พวกนี้เผาผลาญออกไปให้มันมันนำออกไปใช้
ค่ะ
ลดความอ้วนดีๆอ่า
ลดความอ้วนได้ค่ะพริกค่ะ
อ่าดูดูนะ เอาละครับทีนี้มาถึงกันว่าไอ้แคปไซซินที่สกัดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเราจะนำไปใช้ ไม่ใช้เป็นรูปถามว่ารูปใช้น้ำในรูปน้ำรูปน้ำมันหรือรูปเจลเจลหมายความว่าไอ้ที่เราทานะ
ค่ะ
ทา แบบไหนที่ที่ทำขึ้นมา
เอ่อตรงนี้เนี่ยเป็นเจล
เจลนะฮะ
ค่ะมีทั้งรูปแบบเจลนะคะรูปแบบสเปรย์นะคะ
อืมสเปรย์
เนื่องจากว่าเจลเนี่ยมันสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ผิวหนังได้ดีนะคะ
ครับ
แล้วการใช้ตัวแคปไซซินเจลตรงนี้เนี่ย
ครับ
ก็แนะนำทาอย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องนวดเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่ามันอาจจะทำให้เกิดอาการแสบผิวหนังได้นะคะจึงทำในรูปแบบของเจลซึ่งดูดซึมได้ง่ายใช้ง่ายนะคะแต่หลังใช้อาจจะต้องล้างมือสักนิดนึงค่ะอาจารย์
อืม ครับ ครับหมายว่า ก่อนก่อนใช้เราก็ทำความสะอาดบริเวณตรงนั้นซะก่อน
ค่ะ
แล้วก็หลัง
เอ่อ แนะนำว่าอย่าใช้ก่อนอาบน้ำ ใช้หลังอาบน้ำสักประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
น่ หลังอาบน้ำนะ
ใช่แล้วก็ไม่ใช้ก่อนออกกำลังกายด้วย
อ๋อก่อนก่อนก็ไม่ดีนะ
ค่ะ
อืมก่อนไม่ดีมันอาจจะว่ามันอาจจะสกปรกร่างกายหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันมันจะมีอ่าเหมือนกับอาการร้อนเกิดขึ้นมาถ้าเกิดว่าการออกกำลังกายตรงนี้เนี่ยเส้นเลือดเราจะขยาย
อืมอืม ครับ
ขยาย สังเกตว่าเวลาที่เราออกกำลังออกกำลังกายค่ะอาจารย์
ครับ
หน้าเราจะแดงนะคะนั่นเกิดจากอาการที่เส้นเลือดขยายพอเราไปใช้มันจะเกิดอาการร้อนๆ พอเราใช้เจลพริกเข้าไปเนี่ยก่อนออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการร้อน
อ่ะแต่การร้อนไอ้หน้าหนาวสมมติเราไปภาคเหนือมันหนาวหนาวเนี่ยนะ เอาไปทามันมันจะทำให้การหายหนาวได้ไหม
ได้นะคะอาจารย์ในประเทศสวีเดน
น่ะ
เอาแคปไซซินเจลตัวแคปซิก้าไปทำ
ไปทา
hot spa
ก็สปาแบบ แบบ
hot spa ก็คือไปทาให้เกิดความอบอุ่น
อืม
เกิดอาการร้อนแต่บ้านเราเนี่ยคืออากาศบ้านเรามันร้อน
มันร้อน
ค่ะจึงไม่แนะนำให้ใช้หลังจากออกกำลังกายเนื่องจากว่าเกรงว่าจะร้อนแล้วทนไม่ได้นะคะแต่ถ้าร้อนเกินไปรู้สึกว่าใช้แล้วร้อนเกินไปทนไม่ได้เนี่ย
อืม อืม ครับ
ก็แนะนำค่ะเรื่องของการล้างน้ำสบู่
ครับ
ค่ะหรือว่าเอาโลชั่นเช็ดหรือเอาแอลกอฮอล์เช็ดออกค่ะตรงนี้ก็จะช่วยได้
อ่าครับมาถึงพูดตรงนี้ปุ๊บนะ อยากจะถามว่าไอ้แคปไซซินสมมติว่ายังไม่ทำเป็นเจนนะนะ
ค่ะ
พอเรากินพริกไปเผ็ดๆเนี่ย เออมันสามารถจะ เอาออกจากร่างกายได้ ดื่มน้ำได้ไหมหรือดื่ม อาอาอาหารประเภทไหนครับที่จะช่วยละลายให้ไอ้ไอ้แคปไซซินมันมันออกมา
อย่างเด็กๆเวลาที่เผลอไปทานพริกใช่ไหมคะหรือว่าตัวเราเองเนี่ยไปทานพริกเผ็ดๆ
อืม อืม ครับ
แนะนำค่ะ ดื่มน้ำบางทีไม่ค่อยช่วยนะคะแนะนำดื่มนม
ครับ เออดื่มนมนะเออเออ
ดื่มนมค่ะ นมเนี่ยมีเอนไซม์ตัวหนึ่งค่ะ
เอ้นมมัน อ๋อดื่มนมนะ
ชื่อเคซินนะคะเอนไซม์เคซินเนี่ยจะช่วยจับตัวแคปไซซินนะคะ
ครับครับ อ่า
ทำให้อาการเผ็ดเหล่านี้เนี่ยหายไป ค่ะ
มันมีเอนไซม์นะ
ค่ะ มันมีเอนไซม์ค่ะ
อ่าเอนไซม์ที่จะไปทำปฏิกิริยาจับไอ้แคปไซซินออกไปได้
ค่ะ ค่ะ
เอาละทีนี้ท่านทั้งหลายที่มีปัญหาว่ากินพริกเผ็ดๆไป นะครับ โดยมากผมเจอพวกฝรั่งและพวกญี่ปุ่นเดินทางไปด้วยกัน
ค่ะ
แกก็กินพริกขี้หนูเข้าไป
อืม
เขาก็ไม่รู้จะทำอะไรเราก็เราก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้ต่างคนก็เลยแนะนำว่าคุณไปกินพริก เออกินน้ำเข้าไปปรากฏว่าก็ไม่หาย
<laughs>
นี่ถ้าหากว่ามีนมอยู่นะ
ค่ะ
ให้ดื่มนมเข้าไปนะครับจะช่วยได้เพราะมันมีเอนไซม์ที่ว่าเนี่ยดีมากครับตรงนี้
ค่ะ
นี่แหละรับความรู้รอบตัวนะ
ค่ะ
ครับ เอ่อเมื่อเราใช้แคปซิถามนิดไอ้แคปไซซินที่เป็นสเปรย์กับเจลที่ว่าตรงนี้นะ เออมันใช้ได้ผลพอๆกันไหมหรือการสะดวกสบายอย่างไหนจะดีกว่า
แคปไซซินเจลเนี่ยใช้ ในกรณีที่บางทีเนี่ยเราสะดวกที่จะใช้ทานะคะ
ครับ
ข้อเข่า ข้อแขน ข้อมือต่างๆ หรือข้อศอกนะคะตัวเราเอง
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราปวดหลังล่ะ บางทีเนี่ยบาง ผู้สูงอายุบางคนนะคะ
ครับ
เอื้อมไม่ถึงหลังนะคะ จึงแนะนำใช้ในรูปแบบของสเปรย์
อืม
ฉีดปุ๊บไม่ต้องล้างมือด้วยนะคะ ไม่เปื้อนมือ
ครับ ครับ
แต่ถ้าใช้แบบเจลเนี่ยอาจจะต้องล้างมือสักนิดนึงนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกค่ะ อย่างเจลก็ใช้สะดวกดีนะคะแต่ว่าแนะนำล้างมือสักนิดนึงค่ะ
ครับ อ้าวก็สรุปแล้วว่ามีทั้งสองอย่างไว้นะครับท่านก็จะสะดวกเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อมันใช้กันคนคนละกรณีนะฮะ
ค่ะ
ครับ เมื่อใช้ก็ลงไปเนี่ยนะครับเมื่อเราทาลงไปหรือจะสเปรย์ลงไปก็ว่าก็ตามแต่ มันต้องใช้กันบ่อยไหมครับเนี่ย
ก็วันหนึ่งสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะอาจารย์
อืม
อาจจะแบ่งเป็นเช้ากลางวันเย็นก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าสามารถที่จะใช้ได้ใช้ได้บ่อยๆ แนะนำค่ะก็คือวันละ สองถึงสาม ครั้งใช้ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
สอง สัปดาห์ค่ะ อาการปวดจะเริ่มลดลงแล้วนะคะแล้วก็ใช้ต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆค่ะ
ครับ
ไม่ต้องกังวลในเรื่องของ เอ่อ เส้นประสาทที่จะทำงานผิดปกติ เพราะว่าการที่ เอ่อ ถูกตีความเจ็บปวดต่างๆ เรายังรับรู้ความรู้สึกร้อนหนาวต่างๆ เรายังรับรู้ได้ปกติค่ะยกเว้นสัญญาณความปวดที่จะลดลงแล้วก็ไม่ปวด
ครับ เอาละครับนะครับก็ก็รู้แล้วว่าจะใช้ บ่อยหรือไม่บ่อยนะฮะแล้วแล้วแต่เพราะว่าอย่างน้อยก็อย่างน้อยสองหรือสามครั้งแล้วก็สองสัปดาห์ก็รับรองได้แหละว่าว่าความปวดที่เรามีอยู่ก็จะหายไปนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ่อนอกจาก ใช้ดังกล่าวเนี่ย มันจะมีวิธีอื่นๆอีกไหมครับเมื่อเราสมมติเราไม่ใช้พวกแคปไซซินพวกเนี้ยนะ ปวดที่เราปวดแต่ธรรมดาเนี่ยมันมีวิธีการอื่นๆพอมีบ้างไหม เลิก
เอ่อถ้ายังปวดข้อเสื่อมนะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วคุณหมอเนี่ยเขาก็แนะนำในเรื่องของการรับประทานยาพาราเซตามอล
อ่าครับ
นะคะหรือว่าการประคบร้อนนะคะก็จะช่วย
อืม
นะคะประคบร้อน
ครับครับครับ
จะช่วยทำให้อาการดีขึ้นสังเกตค่ะคนที่ปวดข้อเข่านะคะจากข้อเสื่อมเนี่ยจะปวดทุกครั้งช่วงก่อนนอนช่วงหัวค่ำกับช่วงเช้าจะปวดเยอะ
อืม อืม อืมแต่ผมแนะ ผมแนะนำว่าแคปไซซินเนี่ยดีที่สุด
ค่ะ
หมายความว่าท่านไม่ต้องไปประคบประเคิบมาแล้วมันมีหลอดขึ้นมานะแต่ท่านปวดเมื่อไหร่ท่านก็คือมาก็ทา
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเสร็จแล้วก็ท่านก็นอนหรือท่านจะพักผ่อนก็ว่าไปนะครับเอาละครับวันนี้เราได้ประโยชน์เยอะทีเดียวนะครับเรื่องการบรรเทาปวด
ค่ะ
ด้วยแคปไซ แคปไซซินเจนที่สกัดมาจากพริกเราเรียกว่าแคปไซซินดังกล่าวมาเนี่ยมีรูปสองรูปที่แนะนำก็คือว่าเป็นเจลและเป็นสเปรย์ท่านจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่ท่านจะพิจารณาเพราะว่ามันใช้แตกต่างกันนะครับอย่าลืมครับปวดเมื่อไหร่แคปไซซินช่วยท่านได้ครับเอาละครับวันนี้เราหมดเวลาลงแล้วแหละนะครับ เราได้รับความรู้จากเภสัชกร หญิง นีรนุช ทรัพย์ทวีนะที่มาให้ข้อมูลเราครับวันนี้เราหมดเวลาแล้วครับเราทั้งสองต้องขอลาท่าน ผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ